มหกรรมรถแห่ไปหน้าตึก YG ของ JISOOBAR มาแล้วค่ะ วันนี้ขอใช้คำว่ามหกรรมเลยนะคะ เพราะว่าของ LISABAR เองที่มาจอดตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา 3 คันเนี่ย ก็ยังคงจอดอยู่ตอนนี้นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยของแฟนๆน้องลิสจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะทุกคน แล้วก็จะแทนที่ด้วยรถแห่ของพี่ JISOO ซึ่งตอนนี้เนี่ยไปสมทบเพิ่มอีก 3 คันแล้วนะคะทำให้วันนี้รถแห่อยู่รอบตึก YG ทั้งหมด 6 คันค่ะ โดยของแฟนๆพี่ซูแอดเองยังไม่มั่นใจนะว่ารถจะอยู่ถึงวันศุกร์นี้ หรือว่าลากยาวไปถึงสัปดาห์หน้า แต่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆพี่ซูเองก็ช่วยกันเทรนแท็กในทวิตนะคะ โดยใช้ tagline ว่า listen to the Jisoo fan แล้วก็ติด hashtag YG respect Jisoo ในโลกออนไลน์จนติดเทรนด์ไทยแล้วก็เทรนด์โลกแล้วด้วย ซึ่งแฟนๆบางคนก็เลยถือโอกาสติด tagline นะคะ ทั้งของพี่ซูแล้วก็ติด tagline ของน้องลิสไปพร้อมๆกันทีเดียว เพราะว่ามันคือหัวข้อเรียกร้องคล้ายๆกันให้ทาง YG ปฏิบัติต่อศิลปินให้ดีกว่านี้ แล้วก็สำหรับประเด็นที่มาที่ไปของการใช้รถแห่ในครั้งนี้เนี่ยที่ไปจอดอยู่หน้า YG ก็เพราะว่าเกิดข้อเรียกร้องจากแฟนๆถึงการปฏิบัติต่อพี่ JISOO ที่ไม่เป็นธรรม แล้วก็ไม่เท่าเทียมกันกับสมาชิกคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทคลิปโฆษณาที่ไม่มีภาพของพี่ JISOO รวมอยู่ด้วย พี่ JISOO ไม่เคยได้ขึ้นหน้าปกคลิปใน MV ใดๆเลย ภาพสมาชิกใน Dance Practice วิดีโอหนึ่งที่มีไม่ครบแล้วก็ไม่เห็นพี่ JISOO รวมถึง YG Official Account ไม่มีการขึ้น cover ปกของพี่ JISOO ใน trailer ของเพลง How You Like That ก่อนหน้า แล้วก็มีปัญหาเรื่องการจัดการโปรโมทในจีนของพี่ JISOO นะคะ ผ่านทางเวยป๋อตั้งแต่ Kill This Love Comeback How You Like That Comeback รวมถึงมีการประกาศจุดยืนในท้าย paragraph ว่า พวกเราก็จะขอไม่สนับสนุนกับกิจกรรมทางการค้าใดๆ ของ BLACKPINK ค่ะอันนี้ก็คือ tagline ที่มาพร้อมรถแห่จอดอยู่หน้า YG ทั้งหมด 6 คันในวันนี้นะคะ แบ่งเป็นของน้องลิส3คัน ของพี่ซู3คันยังไงคลิปนี้แอดก็ขอเอาความเคลื่อนไหวของทางบ้านแฟนๆพี่ JISOO มาฝากให้ทุกคนรับฟังกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ